เอ้ยคุณนี่คุณเป็นใครเนี่ยคุณอย่าพูดอะไรตอนนี้เลยตอนนี้ช่วยฉันก่อนเฮ้ย,ยฉันฝากทองไว้หน่อยนะคุณอยากให้ใครเอาทองนี้ไปได้นะไว้ฉันจะอธิบายให้ฟังทีหลังเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณคุณเออ่คุณเดี๋ยวก่อนนี่คุณ เห็นผู้หญิงตาสวยๆใส่เสื้อสีขาวโบสีชมพูผ่านมาแถวนี้บ้างไหมว่าไงครับเห็นหรือเปล่าครับไม่เห็นครับถ้างั้นผมขอซื้อแตงโมหน่อยสิได้ครับอย่างนั้นผมเลือกให้นะครับไม่เป็นไรครับผมเอาลูกนี้ ไม่ได้ครับลูกนี้ผมผมผมผ่าแล้วครับผ่าแล้วก็ดีครับผมจะได้กินเลยไม่ได้ครับคือมันช้ำนะครับเดี๋ยวผมเลือกลูกใหม่นะครับไม่เป็นไรครับผมไม่ถืองั้นเอางี้ครับผมให้คนตำรวจฟรีเลยครับลูกหนึ่งนี่ครับ จูๆให้แตงโมฟรีเนี่ยคุณมีพิรุษนะเนี่ยเอ่อคือว่าผมให้คุณฟรีในฐานะที่คุณเป็นตำรวจไงครับคุณทำงานเพื่อประชาชนผมก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเพื่อตอบแทนนะครับนี่ครับนี่ครับก็ได้เงินก็ขอบใจแล้วกันนะยังไงฉันขอตัวนะ ครับทำไมเราต้องมาโกหกตำรวจเพื่อช่วยเอรนั่นด้วยวะเฮ้ยคุณเฮ้ยคุณเป็นอะไรอ่ะ งูที่ไหนอ่ะนั้นมันไสเดือนอา้าไสเดือนเหรอไม่รู้อะ่ะขอข้าวกินหน่อยคะ่ะขอข้าวกินหน่อยมีใครอยู่ไหม งั้นขอนะจะต้องหน้าผมอีกนานไหมผมหนักอุ้ยขอโทษค่ะทีนี้คุณก็บอกผมมาคุณเป็นจรใช่ไหมอุ้ยไม่ใช่นะคุณแล้วถ้าไม่ใช่เนี่ย คุณจะขโมยทองวิ่งหนีตำรวจมาทำไมทองจริงด้วยคุณรีบไปหาทองก่อนดีกว่าเร็วไปเฮ้ยคุณเดี๋ยวโอ้ขอโทษไม่เป็นไง จะตอบผมมาได้หรือ,อยังครับว่าคุณได้ขโมยทองนั่นมาจริงหรือเปล่าผมไม่อยากขึ้นชื่อว่าช่วยโจรหรอกนะครับโอ้ยอย่าเพิ่งถามฉันตอนนี้นะคะ่ะตอนนี้แตงโมล,ลูกน้ำหายไปแล้วว่าเฮ้ยแตงโมหายไปไหนวะหายาไปวะเนี่ยฉันว่าตอนน้องรีบไปตามหาก่อนดีกว่าค่ะเรื่องอื่นค่อยว่ากันไปได้ครับหายไปไหนวะแล้ววันนี้จะได้ขายแตงโมไหมวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทองทองฉันอยู่ไหนอะ่ะเอาเคืนมานะคุณคุณจเจนย์ยืนก่อนสิครับ กิ็ไไม่ได้ขอบใจนายใหญ่ขอทานแกนี่มันไม่รู้จักขอมีค่าสักเจงสมแล้วแหละ,ละที่แกยังเป็นขอทาน ะวกินก็ไม่ได้มีค่าตรงไหนอะนี่เอาทองคือมาอย่างนี้นะคะนี่คุณคุณจะบ้าเหรอไปแย่งทองกับตำรวจแบบนั้นอ่ะคุณไม่กลัวโดนจับด้วยไงแต่ทองนั่นอ่ะก็ไม่ใช่ทองคุณตำรวจเหมือนกันฉันเห็นนะว่าคุณอ่ะไปขโมยทองจากคนอื่นมา ขออนุญาตนะครับคุณกําลังจะเข้าหมู่บ้านนี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะถ้างั้นผมขออนุญาตตรวจกระเป๋าด้วยนะครับตรวจทําไมหรอคะผมจําเป็นต้องตรวจสอบอาวุธก่อนที่คุณจะเข้าไปในพื้นที่แห่งนี้ครับเพื่อความปลอดภัยของที่นี่อ๋อก็ได้ค่ะงั้นรบกวนคุณช่วยหันหลังไปทางนู้นแล้วก็เอามือประสานท้ายทอยด้วยนะครับ ทำไมล่ะคะเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติงานกรุณาให้ความร่วมมือด้วยนะครับ รรอแล้วคับขอโทษค่ะไม่เป็นไรครับคุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับอ๋อไม่เป็นไรค่ะยังไงฉันขอตัวก่อนนะคะครับ คุณหยุดก่อนคุณคุณนี่คุณที่คุณพูดมาเนี่ยมันเรื่องจริงเหรอแล้วทำไมคุณไ้่บอกผมตั้งแต่แรกอะ่ะก็มีเวลาบอก,บอกเวลาวิ่งไปวิ่งมาอยู่เนี่ยโกหกเธอมันหัวขโมยขโมยทองยังไม่พอยังกล้าใส่ร้ายเจ้าพนักงานอีกเหรออย่างเนี้โดนโทษหนักนะเนีน่ยก็จับฉันเลยสะคะฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณเป็นตำตรวจจริงหรือเปล่า เธออย่ามาท้าฉ port ันนะนี่คุณครับถ้าคุณเป็นตำรวจจริงๆนะก็จับเธอไปโรงพักสิครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเป็นพยานให้สวัสดีครับอ้าวคุณตำรวจคุณตำรวจมาทำอะไรแถวนี้ครับฉันไม่ควรโทรเรียกเอง่ะคะฮะคุณเอาเวลาไหนไปโทรเรียกอะก็ ตอนที่หลบหลังสวนคุณไงคะอ๋อเออถ้าไม่มีธุระแล้วผมขอตัวนะครับเดี๋ยวจะรีบไปไหนล่ะครับไม่ทักทายเพื่อนตำรวจด้วยกันหน่อยเหรอเออนี่คุณโทรเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับคือฉันเห็นตำรวจคนนี้ค่ะขโมยทองของประชาชนฉันก็เลยอยากให้คุณตำรวจเนี่ยช่วยเช็คผู้ชายคนนี้ทีว่าคนนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่าไม่จริงนะครับผมไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นนะครับงั้น ผมขอตรวจบ,บัตรคุณหน่อยได้ไหมครับออคือคือผมลืมเอาบัตรมานะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่พกบ,บัตรได้ไงครับแบบนี้ผิดกฎหมายนะครับว่าแต่คุณเนี่ยอยู่สอนอไหนนะครับออสอนอสอนอสอนสอนาสามโคกครับนี่นจับผมทำไมครับคุณถูกจับแล้วครับข้อหาปลอมแปลงเป็นเจ้าหน้าที่ผมเนี่ยเป็นตำรวจจากสอนอสามโคก ถ้าคุณเป็นตำรวจจากสนกสามโคกจรเนี่ยผมก็ต้องรู้จักคุณสิครับและอีกอย่างเนี่ยคุณไม่มีบัตรตำรวจด้วยแสดงว่าคุณก็ไม่ใช่ตำรวจจริงๆนั่นไงว่าเราเชี่ยคุณตำรวจคะจับข้อหาขโมยด้วยนะคะงั้นผมขอเชิญคุณไปโรงพักหน่อยนะครับที่แท้เรื่องมันก็เป็นแบบนี้เองครับผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ที่ผมเข้าใจคุณผิดคิดว่าคุณเป็นหัวขโมยไม่เป็นไรหรอกคะ่ะเป็นใครก็เข้าใจผิดได้ทท้งนั้นแหละก็เล่นฉกทองวิ่งหนีนตำรวจมาแบบนั้นอะ่ะแต่ว่าทาั้งๆที่คุณไม่แน่ใจว่าฉันเป็นโจรหรือเปล่าอะ่ะทำไมคุณถึงช่วยฉันล่ะคะไม่รู้สิครับผมเองก็ไม่มั่นใจอะ่ะผมก็เลยไม่อยากตัดสินใจใครเร็วไปและอย่างนะครับคุณก็ดูเหมือนคนไม่มีพิษไม่มีภัยอะ่ะแต่ถ้าคุณเป็นหัวขโมยจริงนะ คุณก็คงไม่เอาทองมาฝากไว้กับคนอื่นแบบนี้หรอกสู้วิ่งหนีไปจะไม่ดีกว่าครับผมเลยอยากจะเช็คเพื่อความมั่นใจก่อนนะยังไงก็ขอบคุณคี่ม่านนะคะแล้วก็ขอโทษคุณว่าที่รบกวนเวลาทําง,งานของคุณน่ะไม่เป็นไรหรอครับเอ่อฉันจะไปเป็นพยานที่โรงพักอค่ะคุณจะไปด้วยกันไหมคะเอาไงดีวะจะทิ้งร้านไปแบบนี้เลยเหรอเราแต่ถ้าไม่ไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เจอผู้หญิงคนนี้อีกก็ได้ว่าไงคะ ได้ครับเดี๋ยวผมไปด้วยคนดีกว่างันไปค่ะแหมเห็นสาวสวยเข้าหน่อยก็ทิ้งร้านซะละเดี๋ยวก็ขโมยแตงโมอีกสักลูกหรอกฮัลโหลจ้าที่ระ เป็นง,งานที่พาไปกินข้าวนะโอเคจ้าได้เลยคุณมีธุระอะไรไหมครับเนี่ยอ๋อเปล่าครับไม่มีครับเชิญเลยครับเชิญ ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าพวกแกไปที่ไหนทำงานต่อ ที่แท้ก็อยู่นี่นี่เองไม่ทราบว่าเจ้าของร้านอยู่ไหมครับอไม่อยู่ครับพอดีมีธุระอะไรหรือเปล่าครับไม่มีอะไรหรอครับ คุณพอจะทราบไหมครับว่าเจ้าของร้านของคุณเนี่ยค้าอาวุธผิดกฎหมายอยู่อ่ะคือโทษนะครับเมื่อกี้ผมได้ยินว่าคุณถามถึงผมมีธุระอะไรป้าครับพอดีผมได้ขา่าวมาว่าทางร้านของคุณเนี่ยมีของผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่ผมเลยจะขอตรวจค้นหน่อยนะครับอ๋อร้านผมเนี่ยเป็นร้านเบเกอรี่ธรรมดา again, ครับ จะให้ไปมีของผิดกฎหมายแบบนั้นอะมันก็โ้ไปไม่ได้หรอกครับแล้วนี่ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครละครับถึงได้มากล่าวาหาผมแบบ <c oughs> พอดีว่า <c oughs> ผมเป็นตำรวจนะครับที่นี้ <c oughs> คุณให้ผมตรวจสอบได้อย่างนะ <c oughs> ครับใช่เลยครับ ผมบอกแล้วว่าร้านผมเนี่ยเป็นแค่ร้านเบเกอรี่ธรรมดาไอ้พวกของผิดกฎหมายแบบนั้นนะที่ร้านผมไม่มีหเลยยังไงผมก็ต้องขอโทษเลยนะครับบางทีสายของผมอาจจะรายงานมาผิดก็ได้นะครับไม่เป็นไรหรกครับขอตัวก่อนนะครับเอเดียว อยู่ไหนวะมันนี่ดิพี่ตอนนี้เนี่ยตำรวจมันเริ่มสงสัยแล้วไนงะเราต้องเปลี่ยนที่ซ่อนของแล้วเดี๋ยวแกรีไปเช็คของนะแล้วก็เอาของเนี่ยใส่ท้าย้วกระบงร้านได้ได้ครับเดี๋ยวอางนี้ดีกว่าฉันเปลี่ยนใจละเอาไปว่าเดี๋ยวแกโทรบอกเสียได้เลยว่าจะเอาของไปส่งวันนี้เราต้องเสียถามว่าเกิดอะไรขึ้นแกค่อยบอกไปได้ครับเดี๋ยวผมจะก,การให้เลยนะครับ โรดับดิมแกให้ลูกน้องไปสืบยังไงของแกวะฉันเข้าไปตรวจคนดูแล้วไม่เห็นเจอของผิดกฎหมายเลยเจอแต่พวกแป้งพวกไข่กับบุปกรณ์ทำขนมอ่ะเอองั้นแกมารับฉันเลย่ังร้านอืออืม,อม,มนขนกล่องเลยของพวกมัน แั้วมากล่องอะไรวะแล้วพวกมันจะขนไปไหนกันเมื่อกี้ผู้กองพูดกับผมนะครับแล้วเมื่อกี้ผู้กองพูดว่าขนขนอะไรนะครับเออไม่มีอะไรละแค่นี้ก่อนนะฮะลัลโหล ตอนนี้ฉันเจอเบาะแสแล้วเดี๋ยวแกเตรียมกำลังเสริมมาพิกัดที่ฉันแจ้งเลยแล้วแกรีบม,มารับฉันที่หลังร้านเบเกอรีร่ที่สามโคไเดีวของครบยังวะครบหมดทุกอย่างแล้วพี่เออดีงั้นเดี๋ยวไปส่งกันเลยได้ครับเอ๊ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันต้องไปเอาเอกาสารก่อนแกอยู่เฝ้ารถตรงนี้ระวังของให้ดีนะครับได้ครับพี่ ได้เอกสารม,มาแล้วไปแล้วล่ะจ้าพี่ พวกมันหายไปไหมดแล้วครับพวกมันขับรถออกก่อนไปละเราตามไปเลยไหมครับพกุกองเย็นๆรอกอนก็ได้รอพวกมันพาเราไปเจอหัวหน้ามันก่อนจะได้รวบทีเดียวเลยเฮ้ยกูได้ข่าวว่าตำรวจสงสัยพวกมึงเหรอแล้วมันตามพวกมึงมาเปล่าไม่ครับเสี่ย คือพวกเรามั่นใจครับว่ามันไม่ตามมาแน่นอนอ่ะใช่ครับผมว่าพวกมันไม่ได้สงสัยอะไรพวกเราก็เลยหนีไม่ได้ครับเสียแล้วขอที่กูสั่งไปได้ครบไหมครบครับเสียถ้าเสี่ยไม่เชื่อเนี่ยเช็คดูก่อนได้ครับดี ส่วนเรื่องเงินเนี่ยเดี๋ยวกูจัดการให้เดี๋ยวเมื่อเอากองใส่เปิร์นเนี่ยไปเก็บไว้ที่นู่นห้องนู้นครับเจียบย๊ดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจยกมาขึ้นพวกแกมูนจับแล้วอย่าคิดจะหนีเจ้าหน้าที่ได้ลอกไปหมดแล้ว ไอเบยไหนมึงบอกไม่ตามมึงมาไงผมเช็คดูแล้วนะครับว่ามันไม่จะตามมาจริงๆอะไอพวกแกไม่ต้องตกใจหรอกทั้งหมดเป็นแผนของฉันเดง Hẹ à? nè quá Ờ, đây này là... เดี๋ยวแกนัดน้องส้มมาเลยนะเว้ยเอองานนี้ฉันจ่ายไม่อั้นนะเว้ยเออเฮ้ยเฮ้ยเอ้าคนณคุเฮ้ยเป็นไรปะเนี่ยลุกก่อนรุก่อนไม่เป็นไรครับขอบคุณครับเดี๋ยวระวังหน่อยคนที่หลังอ่ะเออไม่เป็นไรสะดุดคุ่นนิดหน่อยอ่ะมีมาเลยเว้ย นิดไงอไอ้เดียวกูบอกให้มึงเำยาดีๆไม่ใช่หรอทีนี้สายของฉันรายงานมาก็มีผิดสิครัของกลางชัดขนาดนี้เนี่ยดินอย่างนี้ก็ดินเลยดาบดินพาตัวพวกมันไปลงคักส่วนของกลางพวกนี้เดี๋ยวฉันจัดการเองได้ครับไป ล้มลวยครับเฮ <Hey. S 2> ้ยเอาอ่ะไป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 